ผมกลับมาแล้วครับทุกคนกลับมาแล้วนะครับกับ Art Satthawut สุดหล่อคนเดิมครับและรอบนี้เรากลับมาแล้วหลังจากห่างหายกันไปนานถึง 3 เดือนเต็มๆนะครับไม่ได้หายไปไหนหรอกจริงๆแล้วเนี่ยคืออยู่ตลอดนะครับเพียงแค่ว่าผมเนี่ยไปทำนู่นทำนี่ทำธุระอะไรนิดหน่อยนะครับไปทำอย่างอื่นมาเพราะฉะนั้นแล้วนะ เราครับครบรอบกลับมา 3 เดือน เราจะกลับมาพร้อมความยิ่งใหญ่คอนเทนต์ที่คุณภาพมากกว่าเดิม รวมถึงการแจก wallet ที่จะจัดหนักกว่าเดิมครับผมโดยจะลงคลิปทุกวันเวลา1ทุ่มตรงเป็นต้นไปนะครับแล้วบอกเลยว่าทุกคลิปวิดีโอ เราจะมีสุ่มแจก wallet ฟรีๆให้กับ 2 ท่านผู้โชคดีนะครับในทุกคลิปวิดีโอเลย รวมถึงเนี่ยเราจะมีการแจกอั่งเปาท้ายคลิปวิดีโอกันแบบทุกคลิปเหมือนเดิมเลยนะฮะรวมถึงกิจกรรมเสริมอีกมากมายพร้อมคอนเทนต์ที่เราเนี่ยจะมีแต่สาระนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาเงินออนไลน์ง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วโดยที่ไม่ต้องห่วงเลยจะไม่มีการหลอกไม่มีการโกงไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะเราไม่เคยทำแบบนั้นอยู่แล้วนะ รอบนี้เราจะเอาแบบจับมือทำจับทำได้แล้วก็ทำได้จริงๆนะครับนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างไรก็แล้วแต่ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนและอย่าลืมนะคอมเมนต์เอาไว้ในคลิปวิดีโอนี้พร้อมมีโอกาสลุ้น wallet ฟรีๆในคลิปหน้าครับและวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายนะ
มาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับ wallet ฟรีๆสุ่ม 2 ท่านวงล้อที่เราจะแจกกันทุกคลิปวิดีโอเลยนะฮะ ไม่เป็นการเสียเวลาลองเช็คชื่อของท่านไว้ให้ดี แล้วก็นับให้พร้อมกัน 3 2 1 let's go ครับผม เราจะสุ่ม 2 ท่านผู้โชคดีพร้อมกันเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นหากใครอยากร่วมกิจกรรมแบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์กดติดตามและกดไลค์เอาไว้นะครับ และเรียบร้อยครับ หากใครที่เป็นผู้โชคดีอย่าลืมทักมายืนยันสิทธิ์ได้บ้านเขียวเลยนะครับ และไอ้ที่ขึ้นตามหน้าจอ 12 ชั่วโมงนะครับ ภายใน 12 ชั่วโมงนะจ๊ะอย่าลืมมายืนยันสิทธิ์กันเด้อ